ให้เปิด อ้อ มันแทงฉัน โอ้ โอเค มันเดินไปแบบนี้ก็แล้วกัน ใช่เพื่อน เราชอบกิน KFC กันมากเลยนะ เดี๋ยวเพื่อน อะไรข้างหน้า นี่มันไก่นี่ นี่มันคือไก่ ว้าว แซ่บๆ เดี๋ยว นายบอกว่านายชอบกินอะไรนะ ฉันชอบกิน KFC นายชอบกิน KFC กันเหรอ โอ้ เจ้าไก่ นายมีมีดเหรอ นี่ฉันก็มีมีด เฮ้ย ฉันมีมีดด้วย เข้าใจไหม ฉันอะเจ็บละ นาย ดาบนั่นมันแข็งแรงเกินไป ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉันจะตาย ฮะ นาย ทำไมเรื่องแค่นี้นายถึงต้องตาย มันก็แค่มีดเล็กเท่ามด ไม่ มีดมันไม่เล็กเท่ามดหรอก มีดอันนั้นถึงมันจะเล็กเท่ามด แต่ว่ามันคมมากเลย เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สวัสดีเจ้าไก่ เฮ้ย เพื่อนรีบตื่นเร็ว เฮ้ย อะไร อะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวฉันจะรีบตื่น นายเอายาไป มันคือนักเก็ตเพื่อน โอ้ นักเก็ต กินเลยป่ะเพื่อน โอ้ นักเก็ตไก่ โอ้ ใช่ กินกันเลย